สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้วี่มาทำต้นไม้จ้า ทำต้นไม้อีกแล้วจ้า สับปะรดสีจ้า นี่นี่นี่ ชื่อว่าน้องลินดานะคะ เป็นสับปะรดสีพันธุ์เล็กนะคะ นี่ ต้นเขาอยู่ตรงนี้นะคะ มาเดี๋ยวมาดูต้นกัน นี่นะคะ น้องลินดานะคะ นี่ ต้นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต้นเล็กๆ ไซส์มินินะคะ มินิมอลนะคะ ก็คือถ้าเราปลูกใส่กระถางนะคะ แล้วเขาก็จะ แตกกิ่งก้านสาขาออกมานะคะ แบบนี้ กิ่งก้านสาขาออกมาแบบนี้นะ เห็นไหม เห็นชัดเปล่า เหนียวข้างนี้ดีกว่า นี่ แตกก้านออกมา นี่ เป็นแบบ กิ่งใหญ่นี่นะคะ น้องลินดาจะแตกกิ่งก้านสาขาออกมาแบบนี้นะคะ นี่ เห็นไหม เราปลูกไปสักระยะหนึ่งนะคะ เราก็จะได้หน่อของเขาออกมานะคะ หลังจากหน่อนี้เราก็จะตัดหน่อเพื่อขยายพันธุ์นะ เดี๋ยววี่ก็จะตัดให้ดูนะคะ นี่น้องลินดาก็แตกกิ่งออกมาเยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะตัดให้ดูนะ นี่ตัดตรงนี้เลย ง่ายๆนะ อย่าให้โดนรากนะ โอเค ถ้าตรงไหนโดนแสงมากนะคะ น้องก็จะเป็นลายจุดๆนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ เป็นลายจุด ถ้าไม่ได้รับแสงนะคะ คือแสงไม่พอนะคะ ใบน้องอะนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ แต่พอได้รับแสงที่เพียงพอนะคะ ก็จะเป็นจุดๆนะ มา วันนี้มีมือโปรนะจ๊ะ มาทำให้นะจ๊ะ ตอนแรกก็จะทำเองนะจ๊ะ <laughs> โดนแย่ง <laughs> professional ทำให้เลยวันนี้ แล้วก็มี จับหลายช่อมารวมก็เป็น หนึ่งต้นใหญ่สวยอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะก็มาจัดได้ใหม่นะคะ เป็นกระถางใหม่แบบนี้เลยนะคะ น่ารักน่ารักเลยนะคะ นี่สำหรับ น้องอะไรนะ เมื่อกี้ที่บอกไป จำชื่อไม่ได้ ลินดา ลินดาจ้า แล้วก็ได้จัด อันนี้ด้วยนะคะ นี่ จัดกระถางไว้นะคะ สวยๆ จัดสวนในกระถางเล็กๆนะ ไม่เล็กนะ ก็ใหญ่อยู่นะ นี่เห็นไหมเห็นไหม สับปะรดสีนะคะ สีสันสวยงามนะเพื่อนๆ นี่